ถือเป็นอีกหนึ่งนักตบลูกยางสาวที่มีแฟนคลับมากมายสำหรับอีดายอง นักวอลเลย์บอลสาวชาวเกาหลีใต้ที่ถึงแม้ในบ้านเกิดเจ้าตัวจะโดนต่อต้านอย่างหนักจากเหตุการณ์ในอดีต แต่ล่าสุดสื่อในประเทศเกาหลีใต้รายงานว่าอีดายองนักวอลเลย์บอลสาวสุดสวยชาวเกาหลีใต้เตรียมย้ายไปเล่นลีกอาชีพในยุโรป โดยเล่นให้กับสโมสรโวเลโรเลกาเน่ของประเทศฝรั่งเศส โดยรอการประกาศอย่างเป็นทางการทันทีที่รายละเอียดของสัญญาเสร็จสิ้น ทั้งนี้อีดายองวางแผนที่จะออกเดินทางไปเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสอย่างเร็วที่สุดในเดือนหน้า หรืออย่างช้าที่สุดในเดือนสิงหาคม โดยสโมสรดังกล่าวเคยคว้าแชมป์ลูกยางลีกประเทศฝรั่งเศสในฤดูกาล 2021-2022 และสำหรับอีดายองเคยผ่านการเล่นลีกอาชีพในยุโรปมาแล้ว เริ่มตั้งแต่ PAOK ซาโลนิกาในกรีซฤดูกาล 2021-2022 และล่าสุดราปิดบูคาเรสต์ในโรมาเนีย ทีมเดียวกับพรพันธ์เกิดปราดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย